มีคนว่ากู วันๆก้มหน้าก้มตาเล่นแต่โทรศัพท์ กูก็อยากจะถามกลับเหมือนกัน ว่ามันจะมีคนบ้าที่ไหน เงยหน้าเล่นโทรศัพท์ ไม่คอไตห่า
ฮัลโหลเจ้าโทรมายังนี่
เออโทรมาเล่นนำนั่นล่ะ
โอ้จังสั่นบ่
บ่ได้โทรมายามจักเทื่อ
เฮ้ย
เอาเจ้าฮู้บ่
บ่ฮู้
ตั้งแต่เฮาหย่าร้างกันมานี่ตั้งแต่เฮาปากันมานี่ข่อยบ่เคยลืมเจ้าจักเทื่อเด้เจ้าเข้าใจบ่นี่
เว้ย
ข่อยคิดฮอดเจ้าตลอดเด้พลอย
ข่อยซื้อนก
อะเอาเออข่อยก็ว่านกนี่แหละเมื่อกี้นี่นกก็จังว่า
บ่แม่นดอกสิตายบ่ไปจำชื่อผู้ใดมาแต่ไสบาดนี้จำชื่อข่อยก็ยังบ่ได้อยู่ไปตายซะเสาห้า
ใครมันเป็นคนคิดวะว่าเดือนหนึ่งต้องมีสามสิบวัน สิบห้าวันไม่ได้เหรอ เงินมันไม่พอใช้ถึงสามสิบวันไง ไปคิดใหม่ไปคิดใหม่
เอี้ยครับ ถ้ามีใครมาบอกว่าเอี้ยแก่ เอี้ยดูไม่สดใส มาบอกผมนะครับ ผมจะตีนแดกมัน และผมก็จะสับบักกอกมันด้วย มึงเด้อ มึงอย่ามาว่าเอี้ยกูเฒ่าแล้ว กูสิตีนยันเอาเด้
เกิดหักพี่หักน้องเบาต้อยหักคอจ่าเห็นผู้ชายไก่มาหุ่นคออยากคอเว้าเห็นผัวเขาห้างใหม่เห็นผัวเขาห้างใหม่กายมางามสง่าผัวผู้ใดหมวกแดงๆเนี่ยมั้ยที่เป็นตาหักตาแพงตั้งมาเป็นผัวข่อยอีหลีเนาะกระเจียวไว้หยอกเนี่ยมือเศร้าเฮ้ยหมาหน่อยเฮ้ยหมาหน่อยเฮ้ยหมาหน่อยฮัลโหลสวงละยามห้างฮัลโหลสวงละยามห้างมันวุ่นวายวูวีบ่มีเหล่ายาสักวันผู้ชายตายเบิดบ้านผู้ชายตายเบิดบ้านบ่เสียดายเพราะเหล่าเอียงผัวตายไม่เสียดายเท่าเหล่าหกผู้ชายตายเบิดบ้านบ่เสียดายท่อเหล่าเฮียท่านได้ตกหมู่เหล่าท่านได้เข้าหมู่เมียลูกกับผัวอยู่บ้านลูกกับผัวอยู่บ้านสิกินขี่สร้างแม่มัน ขอเสียงสนับสนุนอีกหน่อย จะไปเว้านะมันหลายความภาษาผัวมันว่าเป็นพี่น้อง มันเว้ามาบ่ดีเห็นมันเลยฟังคุณเปียง
อีปองก็มันหัดน่ะ
หัดสติเสียนสิตำข้อมึง
เสี่ยวกูยืมเงินเนี่ย
ขออภัย หมายเลขที่ท่านโทรหาบ่มีในระบบ กรุณากวดคืนหมายเลขอีกครั้ง Sorry, the number that you dial บ่มีในระบบ ตืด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 อืมยืมให้บ่ยืมมายืม call center
โอ้
No, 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 no.
โอ้